สวัสดีครับ พบกับผมกับช่องรอยไถพัฒนาอีกแล้วนะครับผมเดี๋ยวเรามาทำในส่วนของการ remove นะครับผมไม่ยากนะครับไม่ยากนิดเดียวนะครับผมอ่ะมาที่โค้ดของเรานะครับ folder client นะครับผม src component ครับผม page admin โอ้โหเยอะจัด product นะครับผมไฟล์อัปโหลดเนาะโอเค เราอยู่แค่หน้าเดียวนี่แหละนะครับผม ก่อนอื่นนะครับ เดี๋ยวเรามาดูที่ปุ่มของเราก่อน ปุ่มกากบาทของเราก่อนนะครับ ตรงนี้ใช่ไหมครับเนี่ยตรงแบทนี่เนาะปึ๊บเราจะใส่ฟังก์ชันให้เขานะครับ แต่ก่อนที่จะไปใส่ฟังก์ชันนะครับผมเดี๋ยวเราใส่ cursor ดีกว่าใส่สไตล์ก่อน เวลาเราเอาเมาส์ไปชี้เนี่ยเมาส์ cursor เราจะได้เปลี่ยนเป็นอ่าเป็นเป็น pointer เป็นลูกศรชี้นะครับเนาะก็อะไรนะ cursor อ่าวงเล็บปีกกาสองอันนะครับ เป็น ซี เอส เอส เนาะเป็น pointer อ่าเท่านี้นะครับผมแล้วก็ใส่ on click นะครับ on click เวลาคลิกเขาแล้วให้เขาทำฟังก์ชันตัว handle remove นะครับ ซึ่งยังไม่มีนะครับ เดี๋ยวเราสร้างหลังจากนี้นะครับ <laughs> เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้วนะครับผม ก็อะไรนะ on click on click ปุ๊บ ใส่ฟังก์ชัน ฟังก์ชันต้องการพารามิเตอร์ด้วยนะครับ ใส่เป็นฟังก์ชันแบบนี้นะครับผม เรียกใช้ฟังก์ชัน handle remove เขาต้องการพารามิเตอร์หนึ่งตัวคือ id public id นะครับ เราก็ส่งให้เขาหน่อยนะครับ ก็จะเป็น c จุด public id เนาะ พวกนี้ผมได้มาจากตอนอัปโหลดนะ โอเค ซึ่งยังไม่มีนะครับ ยังไม่มีนะครับผม เดี๋ยวเรามาสร้างฟังก์ชัน handle remove กันนะครับผม ตัวตัวตัว handle change file เดี๋ยวผมขอย่อหน่อยปึ๊บ จะได้โค้ดเราจะได้สั้นๆนะครับ เดี๋ยวเรามาเขียนฟังก์ชันนี้กันนะครับ handle remove นะครับ รับพารามิเตอร์มาหนึ่งตัวคือ public id ง่ายๆก่อนก็คือการ console log ดูก่อนว่าพารามิเตอร์เนี่ยถูกส่งมาหรือเปล่านะครับผมอลอง refresh ดู ลองลองอัปโหลดรูปไปสัก สอง รูปดูนะครับผม อัปโหลดรูปสัก สอง รูปเนาะแน่ loading เมื่อ อี พี ที่แล้วนะครับ เข้าท่าเข้าท่า อ่ะ เรียบร้อย ไหนอ๋อ ยังไม่ได้กดไงอ่านี่นะครับผม ตัว C public ไอ ดี นี่เนาะ C มาจากการ loop เราเมื่อ อี พี ที่แล้วเนาะ public ไอ ดี นะครับ ก็มาจากข้อมูลที่อยู่ในเราส่งไปเก็บแล้วนะครับ เดี๋ยวดูแบบลัดๆเลยนะครับ คือ public ไอ ดี ตัวนี้ ตัวนี้นะครับผมที่จำเป็นต่อการลบนะครับ โอเค ทีนี้เราลองเรา console log public ไอ ดี มาดูใช่ไหมครับ เดี๋ยวเราลองกดลบก่อนปึ๊บอ่าเมาส์ cursor เราเปลี่ยนเป็นลูกศรชี้แน่โอเค Public ไอ ดี ถูกส่งมาเรียบร้อยอ่าต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการลบแล้วนะครับ ก่อนที่จะไปลบเดี๋ยวผมไปทวนหลังบ้านให้นิดนึงนะครับ ว่าเขาต้องการอะไรนะครับผมมาที่โฟลเดอร์ server นะครับผม controller เนาะแล้วก็ Cloudinary ตัวนี้นะครับผม remove เราได้เขียนกันไว้แล้วถูกไหมฮะเขาต้องการ public ไอ ดี นะครับ ส่งมาให้เขาหน่อย ส่งมาให้เขาหน่อยนะครับ public ไอ ดี ปึ๊บปึ๊บเดี๋ยวเขาก็ทำการลบของเขาเองนะครับผม อ่ะ เอาค้างไว้ก่อน มาที่ไฟล์อัปโหลดนะครับ มาที่ไฟล์อัปโหลดเดี๋ยวเดี๋ยวขอดู route ด้วย ขอดู route ด้วย ผมจำ endpoint ไม่ได้นะครับผม route Cloudinary ตัวนี้เนาะ remove image มี s โอเค method post ได้จัดให้ ต้องการ authent ต้องการ token ด้วยได้ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจัดให้เขานะครับผม <laughs> อ่ะก่อนจะไปเราได้ ไอ ดี มาแล้ว เดี๋ยวเรา destructuring ตัวข้อมูลของเราขึ้นมาก่อนก็คือตัวตัวอ่า img เนาะผมสร้างชื่อว่า img เท่ากับ value จุด images เนาะที่อยู่ในข้อมูลของเราที่ที่อยู่ในในในอีกหน้าหนึ่งนะครับผม value ตัวนี้ที่ถูกส่งมากับ state ตัวนี้นะครับ เวลาเราเรียกใช้เราจะได้เรียกใช้แค่นี้นะครับ สามารถเรียกได้อีกแบบหนึ่งนะครับผมเหมือนกันผลลัพธ์เหมือนกันนะครับ แต่ชื่อเนี่ยต้องประกาศให้เหมือนกับ Object นี่อาจจะมองภาพไม่ออกนะ อาจจะมองภาพไม่ออก เดี๋ยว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 ผมให้ดูข้อมูล ผมให้ดูข้อมูล ค่อยๆไป ค่อยๆไปนะครับ ค่อยๆไป ตัวนี้นะครับ images ตัวนี้เรา print value เข้ามาใช่ไหมครับ ถ้าเราจะ destructuring อีกวิธีหนึ่งนะครับ ตัวนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ ก็ประกาศให้ชื่อเดียวกับตัวข้อมูลข้างใน key ข้างใน เราทำกันบ่อยอยู่เนาะอ่ะเราจะได้ผลลัพธ์เหมือนกันกับวิธีด้านบนนะครับผม เวลาเรียกใช้เราจะเรียกใช้สั้นๆนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามา remove กันเลยนะครับ เราจะ remove นะครับ เราก็ต้อง axios นะครับ ส่งไปที่ตัวหลังบ้านนะครับ method post นะครับผม ตรงนี้เราก็ใส่ process env นะครับ process จุด env จุด react app เอ พี ไอ เนาะ ถ้าท่านใดที่ไม่มั่นใจนะครับ เปิดดูของ handle change file ก็ได้นะครับผม ตัวนี้คือ path ของ endpoint แล้วเราก็ต้องต่อ string นะครับ ใส่ใส่ตัวอะไรนะ remove images อันนี้คือ argument ตัวแรกนะครับ parameter ตัวแรกนะครับผม ตัวที่สองนะครับ ตัวที่สอง เราต้องส่งอะไรนะ public ไอ ดี ให้เขาถูกไหมฮะ เราก็ใส่ปีกกาครอบแล้วก็ public underscore id ให้เขา นี่คือตัวที่สองนะครับ ตัวที่สาม คือ token นะครับ token เอาแบบนี้เนาะ ผมขอ enter อย่างนี้แล้วกันนะครับ จะได้ดูง่ายๆนะครับ header header กับปีกกาเปิด ส่ง auth token ให้เขา auth เท่ากับ user จุด token สามารถลอกด้านบนได้เลยนะครับ แต่เดี๋ยวผมเขียนใหม่นะครับผม เท่านี้ก็เรียบร้อย แต่เราจะไม่ทราบการตอบกลับจากเซิร์ฟเวอร์นะครับผม ให้เราเหมือนเดิมนะครับ นั่นคือ then กับ catch นะครับผม เวลาเราได้ข้อมูลกลับมาเราจะทำใน then นะครับผม ตรงนี้เป็นโค้ดเนาะ หลัง then ก็มี catch นะครับผม catch ก็มี error ตรงนี้ก็มี error อ่า โค้ดเดี๋ยวเราจะมาเขียนตรง then นะครับ โค้ดเดี๋ยวเราจะมาเขียนตรง then นิดนึงนะครับ เดี๋ยวเราจัดการ error ก่อนนะครับผม จัดการ error ก็ console log error นะครับผม ส่วน then ทำอะไร console log ดูก่อน ได้อะไรมา ได้อะไร less ลองลบรูปภาพดูนะครับ ลองลบรูปภาพดู อ่า ฟังก์ชัน handle remove ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ อ่า ลองลบดู ลองลบดู อัปโหลดไปสักสองรูปนะครับ อ่า เดี๋ยวผมขอเปิด เราจะได้รู้นะครับ เดี๋ยวเราลบรูปภาพทิ้งให้หมดเลยนะครับ เดี๋ยวเราลบรูปภาพเราทิ้งให้หมดเลยนะครับ เยอะแยะไปหมดนะครับผม delete ไป ตอนนี้ไม่มีสักรูปถูกไหมฮะ อ่ะ อัปโหลดรูปเข้ามา อัปโหลดรูปเข้ามา สักสองรูป ไป รอ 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 อ่า รูปมาแล้วสองรูปนะครับผม ลองกด delete สักรูปสิ ปึ๊บ ต้องเหลือรูปเดียวนะ อ่า โอเค ตรงนี้เราจะต้องเคลียร์นิดนึงนะครับ เราต้องเคลียร์ได้อะไรจากเซิร์ฟเวอร์ result โอเค ลบโอเค พูดง่ายๆนะครับผม เอาลอง refresh ดู อ่า สามารถลบได้แล้วนะครับ สามารถลบได้แล้วนะครับ แต่ทีนี้รูปภาพที่อยู่ตรงนี้ยังไม่หายถูกไหมฮะ เราจะต้องอัปเดตเข้าไปใน state ด้วยนะครับ เนื่องจากในในตัว value เนี่ยเขายังมีค่าสองค่านี้อยู่นะครับผม เอาออกอย่างไรนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเขียนตรง then เราได้ประกาศตัวแปร image มาแล้วถูกไหมฮะ เดี๋ยวเราจะใช้ method filter ในการลบนะครับผม จะลบออกจาก array เหรอ อืม อ่ะ ได้ได้ได้นะครับผม เราก็จัดเลยนะครับผม ประกาศตัวแปรมาสักหนึ่งตัวนะครับว่า filter image นะครับผม เท่ากับ images เนี่ยนะครับ filter สร้างชื่อมาง่ายๆ เอาเป็นอะไรดี เป็น เป็น item ก็แล้วกันง่ายๆ ปีกาเปิด enter ลงมานะครับผม ตรงนี้เราจะ return เพราะเราจะเขียน condition กันนิดนึงนะครับผม ได้อะไรจาก ได้อะไรจากตัวนี้ ผมต้อง console log ให้ดูไหม เอาสักหน่อยเนาะ เอาสักหน่อยเนาะ อาจจะเสียเวลาทุกๆท่านหน่อยที่ชำนาญอยู่แล้วนะครับ แต่เพื่อความชัวร์เราจะได้รู้ที่ไปที่มานะครับ ลองดู เราได้อะไรจาก item นะครับผม อัปโหลดไปสองรูป อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูว่าเราได้อะไรจาก item นี้ ปึ๊บ item item เขาก็จะ loop เขาก็จะ loop นะครับผม เหมือนกันนะครับ เหมือนกัน ทีนี้เราจะเอา item จุด public ไอ ดี ไม่ใช่เอาหรอก เราจะไม่เอานะครับผม เราจะไม่เอาทำอย่างไรนะครับ เดี๋ยว item จุด public ไอ ดี เนาะ โอเค เอา เอาไว้แค่นี้ก่อน เอาไว้ลบให้หมดเลย เดี๋ยวผมจะพาฟิลเตอร์นะครับ วิธีฟิลเตอร์นะครับ เราจะไม่เอานะครับ เนี่ย ข้อมูลที่เราปริ้นมาเนี่ยนะครับผม สองตัวเนี่ยนะครับผม เราจะกรองเขาออกนะครับ เราก็ใส่ไม่เท่ากับ public ไอ ดี ก็คือค่าที่ส่งมาหนึ่งค่าเนี่ย ค่าที่เรากดมาเนี่ยนะครับ จากสองค่าเนี่ย เราไม่เอาค่าที่ส่งมา ตอนนี้เรากดไปหนึ่งก็ต้องเหลือหนึ่ง ลอง console log ดูง่ายๆก่อนนะครับผม console log ตัว ตัวนี้ดู filter image ดูนะครับผม เดี๋ยวเราอัปโหลดรูปมาใหม่อีกสองรูปนะครับ อัปโหลดมาสามเลย ลบไปหนึ่งต้องเหลือสอง ลบไปสองต้องเหลือหนึ่งเฮ้ย ทำเหมือนเซียนนะ <laughs> อ่ะ กดดูนะครับผม มาสามเนาะ มาสาม กดไปหนึ่ง ต้องออกมาสอง โอเค กดไปอีกหนึ่ง อ่า มันยังไม่ได้อัปเดต มันยังไม่ได้อัปเดตนะครับผม เดี๋ยวเราต้องสั่งอัปเดตให้เรียบร้อยก่อนนะครับ ค่า ค่าใน state เขายังเป็นสามอยู่นะครับผม อ่ะ อัปเดตเลยละกันนะครับผม เราได้ค่ามาแล้วนะครับ วิธีอัปเดตนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ เหมือนเดิมนะครับ เราก็จะ set value อ่ะ ลบใหม่เลยแล้วกัน set value เหมือน เหมือนฟังก์ชันด้านบนนะครับ เหมือนฟังก์ชันด้านบนนะครับ ก็ก๊อปมาก่อน ก๊อป value มาวางก่อนนะครับ แล้วก็เราจะเปลี่ยนค่าไหน เราจะเปลี่ยนค่า images ให้เป็นค่าอะไร ก็ค่า filter image อ่ะ รอบนี้แหละชัวร์ รอบนี้แหละชัวร์ อัพมาอีกสาม อัพมาอีกสาม นะครับผม เดี๋ยวผมลบทิ้งให้หมดก่อนตรงนี้ สองอาจัดให้ลบทิ้งไปก่อน ลบทิ้งไปก่อน จัดมาให้เขาสามรูป โอเค รอนิดนึงนะครับผม loading เนี่ยเดี๋ยวผมเพิ่มตรงปุ่มปุ่มตรงปุ่มเลยอ่ะ เราลองลบดู ลบรูปแรก หายไปแล้ว ลบรูปสอง หายไปแล้วนะครับผม ลบรูปสาม โอเค ไหนลองดูในฐานข้อมูลสิ ต้องไม่มีสักรูปนะ เมื่อกี้ผมก็ลืมเปิดให้ดูเนาะ อ่า ไม่เป็นไร เดี๋ยวลองอีกรอบนึงนะครับ เดี๋ยวลองอีกรอบนึงเพื่อความชัวร์ เดี๋ยวเราใส่ loading ให้เขาอ่า ก่อนที่เราจะไปทดสอบขั้นตอนสุดท้ายของเรา เดี๋ยวเราใส่ loading จำกันได้ไหมครับผม เมื่อมีการกดปุ่ม remove remove ทำงานแล้ว สั่งเขา loading หน่อย loading เป็น true เอ้ย loading แล้ว กลับมาแล้ว ไปลบมาเรียบร้อยอยู่ใน then กลับมาเรียบร้อย set loading เป็น false error ด้วยนะ อย่าลืม error นะ ไม่งั้นถ้ามี error ก็โหลดกันหูตาแตกนะครับผม ลองดูอีกรอบหนึ่งนะครับผม ลองดูอีกรอบหนึ่งอัปโหลดมาอีกสามอ่าเฮ้ยเริ่มเข้าท่าเข้าท่าเริ่มเป็นรูปเป็นร่างนะครับ แต่อาจจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะ ผมไม่ค่อยเน้นเท่าไหร่อ่าลองดูในฐานข้อมูลก่อน ในเออในคลาวด์ก่อน โอเคสามลบไปหนึ่ง loading อยู่ เหลือสองอ่าโอเค เดี๋ยวสองรูปนี้ส่งไม่ต้องลองเนาะส่งไปบันทึก ส่งไปบันทึกนะครับ จะต้องมีสองรูปนะครับ โอเค ต้องมีสองรูปนะครับผมกด submit insert notebook เก้าแปดเก้าแปด เรียบร้อย ลอง ลองดู ลองดู ลองดูในฐานข้อมูลนะครับผม ค่อยๆไป ค่อยๆไป ท่านใดที่เซียนนะครับ รอผมด้วยนะครับ รอผมด้วยนะครับ Product Product อ่ะ Notebook เก้าแปดเก้าแปด ต้องมีสองรูป เก้าแปดเก้าแปด Element ต้องมีสองรูป โอเค เข้าท่า เข้าท่านะครับผม อ่าได้ อ่า เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับการลบรูปนะครับผมไม่ยากเลยใช่ไหมครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้ามีประโยชน์นะครับผมก็ฝากกดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ สุดท้ายนี้เดี๋ยวผมขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ